ขาสูงแท้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
เดี๋ยว
สวัสดีคร
ะ
สวัสดีครับคุณพ่ออมรสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับผมคุณพ่ออมรเนาะ
ครับผม
นะครับ มาตาม แนวทาง ของคุณพ่ออมร
เออ
ค่ะ
นะครับ ที่มาเจอกันครั้งแรกอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
พ่อแนวทางนี้ได้มาจาก หลวงพ่อแม่นบ่ครับ
แม่นได้มาจากไอ้วัดหัวสร้าง
ค่ะ
วัดหัวสร้าง งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่แต่มันคือว่านั่นแหละเนาะ
ไป ที่ไปที่มางวดพ่อได้มาสองงวดแม่นบ่
แม่นสองงวดครับ
งวดอันแรกอันนั้นก็
งวดแรกใส่ 426
2 4 2 6
อ่า
4 2 6นี่เขาว่ากี่ตัง
426
เข้า 4224 ครับ
มันก็เข้าตัวเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างพุ่นแหล้ว
อ่า
โอ้
บ่
ครับผมแล้วก็
บาด
เขาตัวผมได้กี่ตัง
เอ้าสามตัวก็เข้า
ครับ
เอ้า426เลขมันออก
46บ่
246
อืม
ครับ
คืองวดแรกที่เราได้มา
โอ้งวดนั่นแม่นบ่
แม่นครับ
งวด 46งวด 46งวดพุ่น
งวดพุ่น เขาโคตร
งวด
บ่
ครับ
46
แม่นงวดเมื่อกี้นี่
ครับ
เข่าทั้งสาม
งวดที่ผ่านมานี่จะได้คือกัน
อ๋องวดนั่นเข้าสามตัวโต๊ด
งวดนั้นเขาสามตัว
ตัวโต๊ดทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่าง
แล้ว โอ้
เข่าเบิด
งวดเมื่อกี้เด้
งวดมหัน
แต่งวดว่างานเพิ่นให้มา314
314
แต่มันดาบ 24มันดาบออก
314
มันออก324
324
แต้มเดียว
เฮ้ยคนแต้มเดียว
แต้มเดียวครับ
คนล้นโพเนาะ
โอ้เกือบแตกสาม
คนล้นโพ
เออเกิดได้
ตัว
คนล้นโพว่ามาเราคนชิงลูกหยาบหยาบ
สามตัวตรงๆกันยังว่าโอ้ย
เอาคุณพ่อ
งวดว่ากันก็ซื้อหลายอยู่เลย
นะ
ซื้อสามเจ้าสี่เจ้าเจ้าละ200คูณ200ซื้อแบบบ่ตัดเลย 314
โอ้กาวาที่เอา
เอาตัวเดียวเลย
บ่
กาวา
ตัว
ตัดเอาตัวเดียว
นี่เอาที่
บ่
แข็งๆ
เดียวรวยเลย
ตัดสองตัวก็บ่ตัดเลย
เลยว่า
เพราะตามว่า
แสดงว่าคุณพ่อนี่คันมักตัวใดเน้นตัวนั้นไปเลยบ่นักๆไปเลยบ่
แม่นครับ ครับ
พ่อที่บ้านเขาบ่ถือหลายประทูบ่
ก็งวดว่างันนี่บ่ได้ถือน้ำเพิ่นแต่ว่าไอ้บ้านชาวบ้านเราก็ถือหลายอยู่ของหลวงปู่เฮานี่ล่ะ
แสดงว่าถ้า
แต่ว่าแนวทางตัวนี้มันมาจากวัดหัวสร้าง
ครับ อันนี้พ่อได้มาจากวัดหัวสร้างอีกเทื่อ
ค่ะ
อันนี้
นึงเนาะ
ได้มาจากหลวงพ่อ
ครับ
ที่เพิ่นอยู่วัดบ้านหัวทาง
วัดบ้านหัวสร้าง
ค่ะ
เพิ่นฝันบ่ครับพ่อ
ครับ เพิ่นก็บ่เชิงฝัน
ครับ
บ่เชิงฝันแต่ว่าเพิ่นเป็นคน มักเล่นคือกัน
อ๋อ
ครับ
ครับเป็นคนมักเล่นครับเพิ่นมีเส้น
มีเพิ่นมีเส้นบ่ คือมักจังซี่ก็
ครับ
บ่เพิ่นนั่งเอาบ่ครับเพิ่นมาบอก
น่าสิจังใดก็บ่ฮู้เพิ่น แต่ว่าก็รู้จักกับเพิ่นสนิทกับเพิ่นมันก็ส่งมาให้เรื่อย
ครับ
ครับผม
ก็จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อ
อมรเนาะ
อมรเนาะ ที่
ครับ
ที่เป็น
เป็นสะพานบุญให้
ครับผม
พี่น้อง FC แล้วก็มา
ครับ
บอกแนวทางต่ออีกเทื่อนึง
ครับผม
นะครับ นะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ที่สำคัญนี่คือตัวเลขนี่เพิ่นบ่ได้หลายตัวก็เพิ่นสิให้
เพิ่นให้งวดที่แล้วให้ชุดเดียวแต่ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ล่างให้บน
งวดละ โอ้ครับ
เพิ่นให้มาให้ล่างให้บนงวดนี้
เพิ่นแยกให้เลยบ่ครับ
พ่ออมรชัย
ครับ
ลูกพ่อมันชัย
เพิ่นแยกให้งวดนี้ให้ล่างให้บน
ถ้าซื้อเต็มเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์เขียนก่อนจักหน่อยก่อนที่จะได้ตัวเลข
ครับ
ครับ
งวดนี้ ปกติแล้วเพิ่นจะให้สามตัวนี่ชุดเดียว
แม่นครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ล่างนำ
ให้ล่างนำ
โอ้ครับ
เพิ่นแยกให้บนล่างบ่ครับ
แยกให้บนล่างงวดนี้
ครับ แยกให้บนล่างนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ
ก็จังไดก็ขออนุญาตเจ้าของตัวเลขแนวทางเด้อนะครับ
ครับ
ครับ
เอานำมานำเสนอเนาะ
ขออนุญาตหลวงพ่อน้ำเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นให้มา
หลวงปู่เพิ่นอนุญาต
ผู้เพิ่นให้พ่อมอนมาอีกเทื่อนึง
ผู้อนุญาตนั่นบ่ครับ
ครับ บอกกล่าวเพิ่นแล้วล่ะ
ครับหาได้โชคจังได๋เฮาก็จะค่อยไป
นายโยม ครับผม
หาเพิ่น นะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้3ตัว2ตัวแล้วบ่ครับ
งวดนี้ที่ผ่านมานี่งวดบางหันนี่เพิ่นก็หายไปแล้ว ที่ว่า961กับ
บ่อั
9363
นนั้นบ่ต้องเดี๋ยวค่อยนิดนึงอันนี้เอาของหลวงปู่นี่ก่อน
ครับ ครับหลวงปู่นี่ให้มาสองชุดชุดบนกับชุดล่าง
สองชุด บน
ปกติเพิ่นก็ให้แบบนี้บ่ครับพ่อมอน
ปกติเพิ่นสิให้ชุดเดียว
อ๋อ
ให้ชุดเดียวชุดสามบนชุดเดียวแต่งวดนี้เพิ่นให้สองชุด
เพิ่นจะให้ด้วย
ให้ล่างน้ำ
ครับ
ครับ
ให้ล้างน้ำ
มาเบิ่งว่าตัวเลขที่ถูกอกถูกใจบ่เนาะครับเนาะ
เพิ่นสิให้ล่างนำ
นะครับ
คุณพ่อไปเอามาได้จักมื้อแล้วครับ
เดี๋ยว ผมหาปากกาให้เกียรติตังก่อน
ให้บนให้
ก็
เอาปากกาใน
ล่างนะคะ FC
เพิ่งกำลังไปมานี่ครับไปได้มาสัก
ดำยังไงเนาะ ปากกาดำยังไง ดำยังไง
โดนเติบแล้วล่ะไอ้หัวหน้าเพิ่นก็เลยโทรมาครับมื้อนี้ครับ
โอ้ภายในมื้อนี้บ่ครับ โอ้ใหม่ๆสดๆตัวนี้
ครับ
ที่แรกเพิ่น
ก็โทรคุยกับเพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเพิ่น
นัดเฮาวันที่ 30 พุ่นเด้
ครับ
สิส่งมาให้ก็พอดีโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลย
ครับ
อ๋อ
บอกเลย
ครับ
สดๆนะครับ
เอาเตรียมตัวเขียนตัวเนาะ
เอาเตรียมเขียนให้เราบอกวันนี้
FC ก็เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
บอกช้าๆแล้วพอแล้วเอาทีละตัวก่อนเอาตัวบนมันครับ
ครับ ข้างบนเพิ่
ครับ
นบอกมาบอกว่างวดนี้มันมี8
บน
6 5 8 6 5
ครับเอาเดี๋ยวเพิ่นกำลังเขียนอยู่
FC ก็จดไปพร้อมๆ
865
8 6 5
กันนะครับ 865นะครับ
ครับ
จักชุดครับพ่อ
ชุดเดียวของบนชุดเดียว
ชุดเดียว
ชุดเดียวหางเดียว
แข็งเลยสามตัวบน
หางเดียว
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
865
ให้ข้างล่างมาอีกชุดหนึ่งคือ63
ล้าง
นะข้างล่าง 63 ครับ
6 3
ตัวเดียวบ่พ่อ
ก็ตัวเดียว
ฟ้าจะมาเขียนครับแท้
นี่แน่นอนสิอะให้
บนล่างอย่างละเม็ด
แน่นอนน่ะเนาะ
ครับ
สามตัวบนสองตัวล่าง
ให้เลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่
ครับ
ครับนานลงทุนครับ
น่าตาม เป็น
อย่างละ หางแค่นั้น
ครับยางล่าง
63
หน้าอาจารย์ที่น่าติดตามที่ให้ตัวเลขหน่อย
ครับ
เงิน
8
แต่ว่างวดที่ผ่านมาพิษอยู่ตัวเดียว
ผิดแต้มเดียวเพิ่นให้ 314 มันออก324
พิษแต้มเดียวตัวเดียว ครับ ตัวเดียวแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็จะให้หลุดเตรียมเด้อเนาะเอาตรงๆนะพอเนาะ
ถึงไม่ได้ตรงก็ได้ตัวก็ยังดีหลวงพ่อ
<laughs>
แต่ไปทำบุญกับเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หลวงพ่อให้มานะคะ
เพิ่นให้ตัดสองตัวอยู่บ่ครับสามตัวนี่
เพิ่นบ่ได้เน้นเพิ่นบ่ได้เน้นครับเพิ่นให้มาหางเดียวนี่แหละก็แล้วแต่คนมัก
บ่ครับ
เดี๋ยวแต่สิตัดเอา
แล้วแต่สิตัดเอา
ครับ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
865 ก็ตัดวินๆเอาเนาะครับเนาะ86
ครับ
863แล้วก็
68 85 58 56 65นะครับอย่าลืมตัดสองตัวนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ให้
โอ้ 865 แล้วก็ 63
เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัดสองตัวนำด้วยพี่น้อง
เพิ่นท่านให้เปิดเผย แรงมีที่มาบ่ครับให้เปิดเผยวัดเพิ่นหยังบ่ หรือว่าหยัง
ยังเพิ่นบ่ได้เปิดเผยครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งอีกว่างวดนี้มันสิเข้าอีกบ่คันเข้าอีกบ่เพิ่นจังสิ ให้ไปหาฮอดวัด
อ๋อครับผมเอา
ครับผม
จะได้ไปร่วมทำบุญเนาะ
ตัวเลข
ที่ได้ไป
อย่าลืม
ครับเนาะ
ร่วมทำบุญนำเพิ่น
นะคะท่านผู้ชมสำหรับ
ครับ
ครับ
วันนี้เนาะ
ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นสั่งยังครับเนี่ย
ก็มีแน่เลยแหละ
ครับ
มีแน่แล้วแต่ว่าเป็น
เพื่อสายบุญเพิ่นอยากมาทำบุญนำไหมครับ
ครับผม
ว้าตัวเลขงามเนาะ
ตัวเลขงามได้นี่
ปาดเขียนลงดินก็มีนะครับเอาเขียนใส่กระดาษก็หลาย
อ่า
นะ
เอาให้พ่อ
ให้พ่อถือโชว์
หลวง
โชว์อีกนิดหนึ่งเอา
ครับ
นี่เด้อครับ
นี่ครับ
เป็นตัวเลขจากพ่ออมรชัย
ผม
เอามามือเศร้าใหม่ๆ
ได้ตัวเลข
เอามามื้อเช้าครับ
สดๆ
บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะ FC จากหลวงพ่อ
865 แล้วก็63
ตัวได้ก็พี่
865กับ63
เขียนถือว่านี่
คือ
ถูกต้องเนาะ
865
ครับผมอ่ะ
ถูกต้อง
ครับผมครับ
คุณพ่อ
63
ครับขอหัน
6 5
ให้พี่น้องไว้ใช้ให้
มาทางนี้ให้ FC บุญธรรม
ตัวหลาย
563นะคะ
FC นะครับพ่อให้พี่น้องมันได้มีโชคมีลาภนำ
เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ครับ
ถือก็หลายตัว
เพื่อเพิ่นโชคดีนำเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นโชคดีนำเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญ
อืม
สร้างวัดสร้างว่านํกัน
ครับ
ครับ ขอบคุณคุณพ่ออมรชัยหลายเด้อที่ให้แนวทางมา
คุณพ่ออมรชัยนะครับ ไปเอามาใหม่ๆสดๆนะครับ ผู้ใดได้รับชมคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อเพื่อจะได้ไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ แต่เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นยังไม่เอ่ยชื่อวัดนะครับ
ครับผมครับผม
เพิ่นแจ้งมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นแจ้งมาแบบนี้
ถ้าเขางวดนี้3ตัวเพิ่นให้ไปหาทั้งวัดเลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้หลวงพ่อเพิ่นแจ้งมาถ้าได้3ตัว865ให้ไปฮอดวัดนะครับ
อ่า
อ่ะ
หันมาตรงๆนิดนึงค่ะพี่เดี๋ยวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
สาธุนะครับ
ครับผมโอเคครับผมอ่ะ
เป็นตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณคุณ
ครับเพราะ
ครับ
พ่ออมรนะครับหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง
พ่ออมร
ครับผม
นะครับ แบ่งปันให้พี่น้อง FC อยู่ทางไกลทางไกลต่างประเทศนำนะครับผมขอบคุณคุณพ่ออมร ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นตัวเลขแนวทางนะครับที่คุณพ่ออมรชัยนะครับเพิ่นได้มาจากหลวงพ่อนะครับ แต่เพิ่นยังบ่ให้กล่าวถึงวัดของเพิ่นนะครับถ้าโชคดีนะครับ ในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปตามให้ถึงวัดนะครับ เพราะว่าเผื่อ FC นะครับที่โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ จะได้ร่วมทำบุญนะครับหลวงพ่อเพิ่นก็สร้างนั่นสร้างนี่อยู่นะครับเพิ่นบูรณะนะครับ ทางวัดทางว่านะครับ ร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ก็ขอให้นะครับพี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน คุณพี่ทหารนะครับที่กำลัง สู้รบกับเขมรนะครับ ให้รอดปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ พร้อมด้วยพี่น้องอยู่ใกล้ๆชายแดนนะครับ4จังหวัดนะครับ อุบลศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆท่านนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภน้ำเนื้อครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อนะครับ ที่คุณพ่ออุมรนะครับเพิ่นให้แม่โชค
พ่อแนวทางคุณพ่อได้มาจากงวดแล้วครับ
ได้มา
สวัสดีครับ
สองงวด